มีอีก ทีเรื่อยๆ โอ้โหสายจม จมสนิท ขึ้นสายไม่แน่น มันก็ไม่มีขึ้นน้ำขึ้นอะไรเลยตัวเนี้ย มันก็ไม่
เต็มคออ่ะ
<laughs> โอ้กระเสียงกัดอย่างนั้นแน่นมาก
กัดหัวที่ผาย เฮ้ยตะวันลอยเงี้ย
บอกเดี๋ยวแม่ก็กัด ถ้ามันขึ้น
สวยอ่ะ
ฮะ
เกือบรู้เนี่ย
เออ มันขึ้นอย่างนั้นแล้วก็เนี่ย
ยังนี้มีผลงานนะ ถ่ายรูปกันนะจ๊ะ กัดแล้ว
ขึ้นน้ำ เริ่มมีขึ้นน้ำแล้วเนี่ย เฮ้ยวัดอย่างนี้ก็ดีนะ ปลาไม่ตื่นดิ ฮะ
วัดสุดกันเลย
เออวัดปลาอย่างนี้ก็ดีนะปลาไม่ตื่น ไม่ทำตัวอื่นตื่นดิ ไม่ดิ้นตูมตาม
ไป ลองรู้วะ ความมันกำลังมาแล้ว
ได้เวลาแล้ว นั่นนะขึ้นน้ำแล้วนะที่เดิมเลย
ตัวนี้ที่มันดันมา
ฮะ เนี่ย นี่เอามั่งดิปิวเอามั่งนี่ นี่นี่ตายเลยตัวแข็งเลย เฮ้ยตายเลยอ่ะ จริงเหรอ ตายเลยอ่ะตัวแข็งเลย
หางหักแล้วมั้ง โอ้ไปขนาดนี้ไปดาน
V7 ครับผม นี่ ตัวเดิมไม้หมาน
ไอ้นี้จริงมา
กัดเป็นฮันเตอร์ V7 ครับ ทีเด็ดปลานาอีกหนึ่งตัวครับของจากค่ายฮันเตอร์โอ้โหตัวนี้น่าจะตายคามือเลย ปิวขึ้นมาเลย โอเคครับผมฝากผลงานนะครับกับผมเอกทลกใช้ V7 เด็ดทุกไม้เยี่ยมครับผม V7